หมู่เล่นตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน เล่นนำกันได้ส่ำนี้พี่น้อง เข้าใกล้กันบ่ได้เด้ แมวก็ย้านคน คนก็ย้านแมว คันมีแนวล่อจั่งซี้ เข้ามาใกล้คนอยู่ อันตัวนั้นทางย้านคักกัน ตัวแม่นางนั่นย้าน แต่ว่าตัวแดงๆ นี่อยากดื้อแน่ วินละเจ้า คันเจ้าดื้อกับคนดื้อ อะ อีกห่อ หลายเพน ฮากพอดีละแมวน้อย เจ้าของเล่นครับเฮียน เอา เอา ว่ามันตกป่าได้ลูก อันนี้แมวได้ลูก Så tag lidt, tag lidt ned, så kat kan ikke se.
Squeaky. Squeaky. Squeaky.
เอา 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 Holy, holy. อีกช้อน
โอ้
นั่น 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 ติดเล็บแล้วหั่น ปฏิว่าเขาแกล้งอย่างนี้ เจ้าของเอาเล็บไปใส่ซอกกันแนวหนีบผ้า ไปให้นี่ไปแปรงฟันปะ Come แปรงฟัน Easy cat จอตินแปรงฟัน first Come มาบูชอีกอ่ะ